ลอตเตอรี่ยุคใหม่ต้องลอตเตอรี่พลัส
กำลังแชร์กันในโลกออนไลน์หนุ่มไปตกปลาในคลองเจอกระทงรูปร่างประหลาดถ่ายมาแชร์ให้สมาชิกในกลุ่มดูพอเห็นรูปปุ๊บเสียงเตือนขึ้นมาปั๊บห้ามเก็บขึ้นมาเด็ดขาดเลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไง Khaosod Recap จะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องราวที่ถูกแชร์กันในกลุ่มชอบตกปลาช่อนข้างทางเมื่อผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์รูปกระทงรูปร่างประหลาดมันไม่เหมือนกับกระทงที่ลอยกันเมื่อวันเพ็ญเดือน 12 เพราะมันมีขนาดยาวเหมือนแพมีไม้ลักษณะแปลกๆเสียบเอาไว้เทียนปักเต็มไปหมดแถมยังมีข้าวสารอาหารแห้งวางเรียงรายอยู่เขาก็เลยสงสัยว่าไปตกปลาแล้วเจอแบบนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ สมาชิกในกลุ่มชอบตกปลาช่อนข้างทางได้เข้ามาให้คำแนะนำกึ่งหวาดผวากันอย่างมากมายค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเตือนว่าห้ามไปแตะหรือว่าหยิบขึ้นมาเด็ดขาดเลยเพราะสิ่งที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นกระทงที่ไว้สำหรับทำพิธีสะเดาะเคราะห์หรือที่โบราณโบราณเรียกกันว่าสตวงค่ะซึ่งเป็นการสะเดาะเคราะห์ที่ไม่ควรไปจับหรือว่าแตะต้องมันเด็ดขาดที่จริงแล้วนะคะเขาห้ามทักห้ามจับเห็นแล้วให้ปล่อยผ่านไปทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้จะดีเป็นศรีแก่ตัวเองมากที่สุดค่ะสตวงหรือกระทงสะเดาะเคราะห์มีที่มาที่ไปเป็นยังไงตามศูนย์ข้อมูลกลางทางวัฒนธรรมโดยกระทรวงวัฒนธรรมเขาได้ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าสตวงหรือพิธีส่งข้าวให้ผีเป็นการส่งข้าวให้บรรดาผีๆว่าอย่ามาทำร้ายกันนะแล้วก็จะส่งข้าวไปให้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนชีวิตค่ะลักษณะของสตวงนะคะจะเป็นกระบะสำหรับใส่เครื่องเซ่นไหว้หรือเครื่องบัตรพลีสืบเนื่องมาจากการเจ็บไข้ได้ป่วยค่ะแล้วก็มีคนทักว่าอาจจะถูกผีทำร้ายคนที่โดนผีทักนะคะก็จะทำสตวงส่งไปให้ผีทำนองว่าอ่ะเอาอันนี้ไปแทนฉันนะ ปกติแล้วสตวงจะทำด้วยกาบกล้วยเป็นกรอบสี่เหลี่ยมกว้างประมาณตั้งแต่1คืบถึง1ศอกค่ะการทำนั้นจะใช้กาบกล้วยกว้างประมาณ5เซนติเมตรยาวตามลักษณะของการใช้งานค่ะเอามาหักมุมเป็นเหลี่ยมตรงกลางเนี่ยจะเสียบด้วยตอกไม้ไผ่ชนิดแข็งพอให้วางของได้ถ้าเป็นงานที่ใช้สตวงเพียงแค่อันเดียวนะคะก็จะทำอย่างดีไปเลยค่ะสานด้วยตอกไม้ไผ่ทั้งแผงร้อยเชือกทั้ง4มุมเมื่อเสร็จพิธีกรรมแล้วนะคะก็จะนำไปแขวนตามรั้วนอกบ้านหรือว่าลอยไปกับน้ำค่ะ ดังนั้นสตวงจึงมีผู้รับผู้ให้ค่ะผู้ให้ก็คือคนที่โดนผีทักผู้รับก็คือผีที่มาทักค่ะถ้าเกิดเราดันมือบอนไปหยิบขึ้นมาเท่ากับว่าเราไปแย่งของของผีหรือเปล่าแย่งมาแล้วผีจะโกรธไหมจะโกรธที่เราเป็นคนไปแย่งหรือโกรธที่คนทำสตวงส่งไปไม่ถึงผีใครจะไปรู้ล่ะคะ เรื่องราวนี้ขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคลค่ะข่าวสด Recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ลอตเตอรี่ยุคใหม่ต้องลอตเตอรี่พลัส
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ